มาในฐานะอะไรอ่ะนักแสดงคู่หรือว่าเป็นอะไรยังไง
มาร่วมประกาศรางวัล
ผู้ประกาศรางวัล ใช่ใช่ ประกาศรางวัล
ออกงานคู่กันมากี่ปีแล้วไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณเกือบเกือบปีค่ะ
เกือบปีครับเกือบปีก็นานนานมากๆแล้วครับ
เออ
เกือบปีอยู่
หรือว่ามันจะมีสัญญาณอะไรหรือเปล่าว่าเราจะได้มาร่วมงานกันอีกครั้ง
จริงๆอ่ะเราสองคนมีโปรเจกต์ที่หลายหลายหลายคนเสนอมาให้ ก่อนหน้านี้ค่ะมีการคุยว่ามีโอกาสจะได้กลับมาเจอกันอะไรก็ตามอะค่ะแต่ด้วยเวลามันยังไม่ตรงกันต่างๆก่อนหน้านี้ก็เลยเราอาจจะยังไม่ได้เล่นคู่กันแต่ว่าก็มีคุยๆอยู่บ้างค่ะ
เสนอมาเยอะไหมครับ
ก็ติดต่อเข้ามา หลายๆหลายๆที่แหละครับก็พยายามดูที่มันเหมาะสมกับกับตัวเองและสิ่งที่ตัวเองอยากอยากเล่นมากจริงๆก็ก็ค่อยตัดสินใจอีกที
พอวันนี้มาเป็นนักแสดงอิสระด้วยกันทั้งคู่มันเริ่มปรับตัวได้แล้วหรือยัง
คือส่วนตัวมุกมุกว่าค่อยๆปรับตัวได้แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นอย่างเช่นงานภาพยนตร์หรือว่าเป็นโปรเจกต์ซีรีส์ที่ที่เล่นกับข้างนอกแทนโปรเจกต์กับ คนอื่นๆอะไรอย่างงี้ก็ก็เริ่มชินแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ช่องเราก็มีโอกาสได้แบบได้ชิมลางเล่นภาพยนตร์อะไรแบบนี้เหมือนกันก็เลยคิดว่าความแตกต่างก็ไม่ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่ก็มีความน่ากลัวเพราะว่าเราอิสระ
เข้มมาปรับตัวได้ยัง
ปกติเลยครับปกติแล้วไม่ค่อยได้ก็รอแค่วันที่เราจะได้เริ่มทำงานใหม่ๆแต่ครับในการปรับตัวก็คงไม่ได้มีอะไรที่ที่ต้องปรับมากมายนะ
อย่างงานมันเข้ามาให้เลือกหลากหลายเยอะขึ้นไหมอ่ะ
จริงๆก็ก็หลากหลายมากขึ้นค่ะมีบทบาทใหม่ๆที่แบบได้ได้ลองอ่านก็ก็ก็เยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าด้วยด้วยความที่บางบางทีมันเวลามันชนอะไรมันชนมันก็อาจจะยังยังไม่ใช่โอกาสที่เราจะได้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังยังของมุกดามีผลงานที่เป็นชิ้นแล้วหลังจากเป็นนักแสดงอิสระเราคิดว่ามัน success ไหม
คืออันเนี้ยมุกมุกก็ไม่รู้นะคะพูดจริงๆแต่ว่ามุกก็อยากให้ทุกๆผลงานที่ที่มุกได้เล่นหรือเข้มได้เล่นมุกก็แบบอยากให้ทุกๆผลงานมันประสบความสำเร็จอยู่แล้วไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจมากกว่าอยากให้ให้ให้มันให้มันดีที่สุดแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าอุ้ยมันมันจะต้องดีอะไรขนาดนั้นแต่แค่แบบอยากให้ทุกทุกคนชอบค่ะ
ตอนตอนนี้มีบทที่ถูกใจหรือยังครับ
ก็
ดูไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าทุกทุกอย่างที่ติดต่อเข้ามาทุกคนก็มีความตั้งใจในในในสิ่งที่อยากจะให้ได้เราไปร่วมร่วมทำแต่พอจริงๆเราก็ต้องดูแหละครับว่า อยากทำอะไรมากที่สุดอยากอยากจะพาตัวเองไปในเวไหนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเห็นตัวเองในในรูปแบบแบบไหนที่เป็น character ที่เรายังไม่เคยได้เจอยังไม่เคยได้ ยังได้ยังไม่เคยได้สัมผัสมัน ถ้าเกิดว่าเจอก็คงได้ได้ร่วมรับเล่น
เรารู้สึกไงว่าแฟนคลับก็ยังอยากเห็นเรากลับมาคู่กัน
คู่กัน
ที่มันรู้สึกว่าเออแม้อิสระแต่ก็ไม่ได้ห่างกันแต่อยากให้กลับมาร่วมกันอีกมัน
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แฟนๆยังคิดถึงแล้วก็ยังยังอยากเห็นเราสองคนมีผลงานร่วมกันก็อยากบอกทุกคนว่าอนาคตมีแน่นอนค่ะฝากเป็นกำลังใจเล็ก
ครับ
ใช
มันยังติดตรง่ไหนอ่ะ
ฮะ
จากงานคู่กันจากละครหรือว่า
มุกคิดว่าจริงๆคือเข้มเขาก็มีโปรเจกต์ของเขาตัวมุกก็มีโปรเจกต์ที่อาจอาจจะถ่ายหนังมันเวลามันแค่ชนแล้วมัน
ใช่ใช่ ใช่
match กันไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ
หรือว่ารอผู้จัดรอแม่หนิง
หนูรอทุกคนค่ะจ้างงานคู่หนูเข้ม
อ่า
มุกเข้มได้เสมอ
ไม่เพราะว่ามีข่าวก่อนนี้ว่าแม่แม่หนิงจะเป็นผู้จัดให้ที่ช่องนั่นน่ะ
แม่นี่ เออ
โอ้ยหนูก็ไม่รู้แล้วแม่แม่ทำทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
เอา เอา
คือตอนนี้เขาไปดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้กำลังเป็นศิลปิน
อ๋อ
พี่หนิงเขา
เขาจะลืมลูกเหรอ
สายแบบยูริและคุณใหญ่และเขาก็จะมีแบบ
อ๋อ
แบ่งเวลาจากเราสองคนไปหาแฟนคลับ ยูริของตัวเอง
เออ เออ
ในส่วนงานในส่วนอะไรก็ต่างคนก็ต่างดูแลงานของตัวเองไปถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราอยากขอความคิดเห็นอยากขอความ ช่วยเหลือก็ก็ก็จะทักถามว่าอันนี้โอเคไหมครับแม่อันนี้ดีไหมหรือว่าเราควรที่จะดูไปก่อนหรือว่าจะทำยังไงไปก่อน
อย่างไรคนมองว่าพี่หนิงก็เป็นผู้จัดให้เราสองคน กับละครเรื่องแรกการเป็นอิสระ
เขาดูแลใช่ครับเขาดูแลทุกอย่างอยู่แล้วก็ก็เป็นแม่คนหนึ่งที่คอยแบบดูแลทั้งในเรื่องของการแต่งตัวภาพลักษณ์เรื่องละครเรื่องงานเรื่องส่วนตัวดูแลให้หมดเลย เพราะว่าเราเราค่อนข้างที่มันห้าปีหกปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมาความคุ้นเคยความสนิทของเรามันก็มากขึ้น พอพอพอที่จะมีอะไรที่เราช่วยเหลือหรือว่าอยากขอคำปรึกษาก็จะโทรหาเป็นสายแรกๆอะไรเงี้ย
อย่างแฟชั่นเซ็ตล่าสุด
นะ
แฟชั่นเซ็ตล่าสุด
แฟชั่นเซ็ตล่าสุดถ่ายจริงหรือว่าตัดต่อ
ถ่ายจริงฮะถ่ายจริง
ยกขาจริงเลยนะ
ถ่ายจริงครับวันนั้น ก็เกือบชั่วโมงที่ยกมุกดา
เออ ความความรู้สึกวันนั้นมันเป็น
ก็
มันมันรู้สึกแบบแตกต่างไปเยอะไหม
ไงบ้าง
คือจริงๆแตกต่างเพราะว่าเราเราก็มองให้เป็นศิลปะแล้วเราก็คุยกับคุยกับพี่ใหญ่อามาตย์ก็ก็โชคดีที่ได้พี่ใหญ่อามาตย์มามาบีบให้แล้วก็มาสร้างศิลปะที่เราอยากจะทำร่วมกันเพื่อที่จะตอบแทน บ้านคู่เข้มมุกอะไรเงี้ยครับว่าเผื่อเขาคิดถึงจะได้แบบมีรูปมีอะไรเป็นเซตให้ลงให้เขาได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
อ่าอย่างอย่าง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะมีเป็นจริงๆตอนนั้นถ่าย
ไอ้ท่านี้มัน inspiration มาจากไหน
คืออันนี้จะมีทีมที่คิดให้อะค่ะตอนนั้นหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ใช่มีเขาเหมือนเขาทำอะไรนะ
ใช่
ทำบอร์ดอะทำ
ใช่ใช่ใช่มีบอกใช่
ทำภาพ
เลฟ
ตัวอย่างมาให้ดูแล้วใช่ใช่
reference
ref ref มีมี reference ให้
ใช่
ต่างเยอะมากต่างมาเพราะเขาได้กลับมาอุ้มอีกทีนึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต่างไม่ต่างไม่หนักไม่หนักไม่หนัก ตัวเล็กแค่นี้ไม่หนักอะไรหรอกไม่หนัก
ไม่ตอนอุ้มในละครกับตอนอุ้มถ่ายแบบมันต่างกันไง
มัน ล็อกการอุ้มมันมันมันแบบ
ยังยังไม่ได้ตอบ
เขาเรียกว่าอะไรวะล็อกการอุ้มมันลงตัวมันเลยแบบคือเราเขาก็ไม่ได้ทิ้งน้ำน้ำหนักทั้งหมดก็ช่วยช่วยกันอะไรเงี้ยมันอยู่ในล็อกสมดุลพอดี
อย่างมุกดาให้ความสบายใจกับ partner ในการยกเรายังไงบ้าง
คือจริงๆ คือการถ่ายแฟชั่นมันก็ คือด้วย ก็ก็แค่ขอให้เขาไม่ทำเราตกพื้นนะคะแค่แค่แค่นั้น
เออ
กลัวไหม
ก็ถามว่ากลัวตกไหมคือเราเราไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าด้วยด้วย มันก็สามารถตกได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเสียวนิดนึงแค่นั้นแอบเสียวตกพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ถาม ถามพี่ใหญ่ไหมว่าทำไมมันต้องยากขนาดนี้ถ้า
เออถ้า
เขาบอกว่าทำทั้งทีมันต้องแตกต่าง
คือ
เออ
มันต้องปังมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้อง ต้องมีความแตกต่างคือมันต้องไม่ไม่เป็นภาพแค่มุกที่ถ่ายแฟชั่นทั่วไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบหา reference ที่ เอ่อ อิงแบบหลายๆอย่างมามามาผสมผสานให้เราแล้วพอคนเห็นก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนชอบนะ หลายๆคนน่าจะชอบ
จริงจริงๆมันมีท่าที่ยังไม่ได้ปล่อยที่ยากกว่านี้ไหม
ยากกว่านี้ไหม
เออ
มี
ไม่
เฮ้ย
ของของมุกอ่ะ
ไม่ตรงกัน
มี
ยังไงมันไม่ตรงกันไหนยัง
ไม่มี
มี
ไงอ่ะ
ไม่มี
มี
ยังยังไงอะ
อ่ะยังไงยังไง
มีมี
อธิบายที่มัน
มี
อธิบายอ่ะ
ยากยังไงในในมุมของเข้มก่อน
มีมี เซ็กซี่
ไม่
โหพี่เอ้ย ผู้ชายทั้งประเทศทั้งโอ้โหถ้าเกิดใครได้เห็นนะ
ไม่มี
ทำไมมุกทำไมมันเปิดเผยไม่ได้เหรอ
งง มันเป็นยังไง
ไม่ใช่พี่คือมันคือมันไม่มีแล้ว
เออ
คือคืออันเนี้ยอันนี้คือเซตคู่ที่เหลือทุกทุกอย่างก็จะมีเซตเดี่ยวแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
อ๋อ
แต่ละเซตที่เข้มก็หมายถึงมุกคิดว่าเซตไหน
ไม่มี
มี
อ่ะในในไหนอะไร
อ่ะเซตไหน
มีรอรอรอเลยเป็นเป็นเซตเซตเดียวเซตเดียวแหละครับแล้วก็
ทำไมมัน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 ทำไม
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
แสดงว่าเซตเดียวตอนเขาถ่ายแล้ว
ไม่รู้ว่าต้องไปจ่ายตังค์พี่หนิงเท่าไหร่เขาถึงจะปล่อยภาพออกมา
เออ
ก็คือเซตเดียวคือหยุดคนทั้งประเทศเลย
โอ้โห
ไม่ไม่
พี่เอ้ย
ไม่ใช่คือ
อ่ะมุกดามี
อยากให้เห็น
มันมีเซตไหนบ้างที่เข้มพูดมา
ไม่คือจริงๆจะมีเซตสวยงามที่อาจจะเราเราไม่เคยได้เห็นอีกอีกหนึ่งเซตเป็นเป็นลุคน่ารักน่ารักค่ะอีกอีกอีกเซตหนึ่ง นะ
อ่ะแล้วของเข้มเขามีไหมล่ะ
ค่ะ
ของเข้มมีไหม
ของเข้มปล่อยไปหมดแล้ว
ของเข้มปล่อยไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
ปล่อยไปหมดแล้ว
ไม่เหลือของให้ปล่อยแล้ว
ไม่เหลือไม่เหลือแล้วเดี๋ยวเขาไปถ่ายใหม่
เออ
ไปปั้นหุ่นถ่ายใหม่ครับ
รู้สึกไงบ้างพอมันปาออกไปแล้ว feedback มันค่อนข้างที่รู้สึกว่าคิดถึงอยากกลับมาเห็นเราคู่กันอีกครั้ง
คือก็เราเราก็อย่างอย่างที่บอกค่ะเราก็ดีใจที่แฟนๆยังยังคง support เราแล้วก็เห็นเห็นไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าจะเป็นผลงานจะเป็น เอ็ม วี ละครต่างๆอะไรก็ตามเห็นแล้วหายคิดถึงยังรู้สึกว่าเอ้ยอยากเห็นเราสองคนอีกไปต่อไปเรื่อยๆก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบยังรักกันมายาวนานขนาดนี้แล้วก็ขอให้ support เราสองคนแบบนี้ตลอดไป
แล้วก็มีดราม่าที่คุณเข้าไปด่าที่พี่หนิง
เออ พี่หนิงออกมาปกป้อง
ภาพเราออกมาบอกว่าว่าที่ปล่อยไปคนเรามันก็มีหัวใจเหมือนกัน ที่หนิงโพสต์ล่าสุดภาพมันนี้แหละ แล้วมันมีคนมาดราม่าแบบว่า ดูเหมือนเอากลับมาพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราปล่อยภาพอย่างเงี้ยได้คุยกับพี่หนิงไหม
จริงๆมันมันมันเห็นต่างได้ เห็นต่างได้แต่ไม่สร้างไม่สร้างความแตกแยกนะครับก็คือจริงๆแหละพวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมันอยู่ด้วยความรักที่เราค่อนข้างที่ดูแลกันดีมากๆอยู่แล้วหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามามันมันค่อนข้างที่จะรุนแรง ทั้งต่อทั้งต่อตัวมุกเองต่อเข้มเองต่อความรู้สึกของของพวกเราที่แบบเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็อยากจะผลิตผลงานดีๆอยากให้ทุกคนได้ชื่นชอบชื่นชมในผลงานของพวกเรา แต่มันก็จะมีหลายส่วนที่เขาแบบ
ใช่คือมุกคิดว่าอันนี้น่าน่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่ตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็ยิงยิงยาวมาแล้วในในเรื่องของที่แบบ คืออย่างอย่างที่มุกบอกไปตั้งแต่แรกค่ะว่าอยากให้ทุกๆคน support แล้วก็เข้าใจเราในแบบที่เราสองคนเป็น partner ที่แบบดีต่อกันมากจริง ๆ ในทุกๆอย่างที่เราต้องการให้แฟนคลับ support คือความเป็นเราทั้งคู่จริง ๆ ผลงานไม่ว่าเราจะเล่นผลงานกับใครก็ตาม คือเข้มมีสิทธิ์ที่จะเล่นกับใครก็ได้ ก็อยากให้ทุกคน support เข้มร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นเหมือนตัวมุกก็เช่นกันมุกก็ยังยังที่จะต้องเล่นกับคนอื่นบ้าง มีผลงานใหม่ ๆ ร่วมกับคนอื่นบ้าง ก็อยากให้แฟนๆเข้าใจตรงนี้ เพราะว่าบางอย่างมันก็ มันก็ต้องหยวนหยวนกัน support กันเราเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดทุกๆผลงาน ในอนาคตเราก็ต้องแยกกันเติบโต แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอด แล้วก็ support กันตลอดค่ะ
แล้วพี่หนิงว่าไงบ้างครับ หนูไม่เห็นว่าที่พี่หนิงพูดในเฟซ
คือ หนูว่าจริง ๆ แม่เขาก็แค่อยากให้ทุกๆคนเข้าใจค่ะว่าว่าว่าเราอ่ะอยู่กันแบบเนี้ยมาตลอดประมาณห้าหกปีแล้วอ่ะแล้วแล้วแล้วเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาก ๆ แล้ว support กันแบบไม่เคยห่างเลยเขาแม่ก็คงอยากให้ทุกๆคนแบบเข้าใจจริง ๆ และและ support กัน support เราในเรื่องงานในเรื่องแบบผลงานส่วนเรื่องอื่น ไม่ไม่ต้องไปมองว่ามันจะเป็นยังไงอะไร
แบบนี้พี่หนิงจะกล้าปล่อยภาพอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าโพสต์ไปก็มีคอมเมนต์แบบไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปล่อยแล้วฮะภาพคู่หมดแล้ว คู่คือภาพคู่หมดแล้วครับ แต่ก็ยังมีเซตอื่นๆก็คงได้ได้ลงนะครับ
แต่พี่หนิงไม่ได้จัดการกับพวกที่เข้ามาคอมเมนต์ในแง่ลบใช่ไหม
ที่ที่เข้าไป ตอบโต้ของในส่วนของพี่หนิงก็คงเป็นเป็นห่วงความรู้สึกของพวกพวกผมแหละครับ เวลาคือบางที เอ่อแรงเขาเรียกว่าอะไรแรงกดดันเราเราเราอาจจะแบบไม่ได้เท่าหรือว่าอาจจะไม่ได้เท่าพี่หนิง เราก็เลยตัวเราเองก็ก็คงแบบ อยู่ภายใต้การดูแลของของพี่หนิงแหละครับพี่หนิงเห็นอะไรที่มันไม่เหมาะไม่สมควรคำพูดที่มัน อาจจะกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกเขาก็เข้าไปปกป้องเรา ประมาณประมาณนั้นครับ
แต่แม่ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมเพราะว่านานๆทีจะเห็นแม่กลับมาฟาดอะไรแบบนี้
เป็นห่วงแหละโอ้โหตอนนี้เขาเบาบางลงเขาแบบถ้าเกิดว่าเจอคนสู้เขาถอยเขาแบบพยายามอยู่อยู่กับอยู่กับทุกอย่างให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาแล้วทุกวันนี้เขาเขาค่อนข้างโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ